เป็นได้ไอ้โหลดขั้นใหม่เนาะใส่ดีใส่มวลโหลดขั้นใหม่นี่พ่อจุกบวันละใช่ได้ประมาณสองอาทิตย์สลยสองอาทิตย์สองหมดเงินสาวสี่ล่ะใช่แบันนี้เป็นหนังเลยเนาะในทั้งบาจันร์เป็นป้ายขาบเข่าก่อนจักจ๊กไอ้จ๊กเห็ดไรใส่งานมาเนี่ยเฉพาะซบหาอุ้ยหาซบเตียงนี่เด้อเจ็บอยู่สอง หาศพแล้วเ่ใช้เจ้าสินั่งนั่งลังบ่ใ้เจ้านั่งตัวข้างหลังได่ค่อยนั่งตัวไม่ไอ้เจ้าพี่น้องเลยเปิดภาพมาบรรยากาศ คุมฝ้าคุมฝนเด้อพี่น้องเด้อเนาะกเพราะว่าเขาจะดูให้ดูอำาหน้าทางพี่น้องเลยตอนนี้ก็ได้เนาะเอาพี่น้องเลยพ่อๆกับปรวุฒสชลวันเปิดคลิปออกมาเนาะอ่าเมื่อนี้ทั้งคลิปนี้พี่น้องเลยบระวุฒิพาพี่พาน้องเนาะอ่าเดินทางเนาะขึ้นไปกับอ่ามรณาธิหน่วยกู้ภัยพมกเทศพี่น้องเลยเนาะทำหน้าที่อ่าเป็นหน่วยกู้ภัยอีกหนึ่งเมื่อพี่น้องเลยเนาะขึ้นไปกับทีมงานไออาดังน้องเพื่อนมื่อนี้ น้องเดินทางขึ้นเซปัวนำกันพี่น้องเลยอ่ะก่อนอื่นได้พี่น้องเด้อกลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันบัดสุขูสู่คนพี่น้องเลยเนาะพบพบ,พบเจอ,อก,กับส่ง youtube ปปบุญซาระวันพี่น้องเลยเนาะ FC บทุกท่านยินดีๆตอนหับขามาเด้อพี่น้องเด้อกลับมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหับชมนำกันแน,พนนะ่พี่น้องเลยเนาะเป็นกำลังใจให้ทีมงานอ่าสายบุญแล้วก็ทีมงานหน่วยกูภย้ภัยเนาะอ่าเพื่อนกันพี่น้องเลย เอารถคันใหม่มาเลยเนาะถี่ว่าทางทีมงานเฮาร่วมเป็นสะพานบุญเนาะสมทบทางผู้ใจบุญใจรัถ่าผู้ใหญ่หลายผู้หลายคนสมทบกันมาลวงหลายพี่น้องเลยเนาะเดนางผู้รถจอดอยู่พูนพี่น้องคันสีดำเนาะตอนนี้ถ้าอ้เพื่อนเนาะมากินเข่าก่อนเดินทางเพราะว่าเวลาตอนนี้กะเทียงพอดีพี่น้องเลยเนาะอ่าเทียงพอดีเลยถ้าอ้เพื่อนมากินข้ากินน้ำก่อนก่อนออกเดินทางเพราะว่าระยะการเดินทางหนึ่งค่อนข้างจะไกลอยู่พี่น้องเลยเนาะ เกือบ200กิโลเนะาะสวัสดิ์เซโปนบ้านแกงไข่ไปหับทางน้องน้ำมาลงพยาบาลหรือว่ารุงหมอแขวงสวัรด์เขตเผื่อมาให้ทางหมอเพิ่นวินิชัยเบิงเนาะสีพาได้บอพาตัดได้บอเทียน้องเพิ่นไปหลุดน,น้ำกันพี่น้องเลยเนาะน,น,น้ำน้องน้ำอยู่เซโปน้ำกันพี่น้องเลยเนาะใส่เสื้อกัก๊กพี่น้องเลยเนาะหน่อยคู่ภัยพงษ์มาเทพพี่น้องเลย ยืมเสื้อน้องคนใส่เนาะ <ś of the music> ไปสาวพี่น้องเลยไปหาไปชมอ่าไปท้ามิไทยขาวๆทางน้องนอง้นองคนเลยแล้วก็ทางอายุทย์คนเลยเป็นหัวหน้าทีมหน่วยกู้ภัยอ่าพรมเทพทำการสวาบัน,บนเขตพ,พี่น้องเลยเนาะ <ś of the music> เป็นไดนพี่น้องเลยคืออยู่บ่เนาะใช่เป็นอ่าชมาชิกเพิ่มเนาะทำทีงานเปื่อนกำลังไปขับประชุมรำกันพี่น้องเลยเนาะอ่าดีๆพี่น้องเคนเป็นยดีมีแห้งกันอยู่บ่พี่น้องเลยเนาะ ช่วงนี้เป็นได้แน่เนาะพีนงเลยมานะดูดสบายเนาะสบายดีได้เด้อสบายดีนังน้องสบายดีน้องสบายดีนั่านอาจย์พี่น้องเลยายเด้อติมกำลังกนเติมกำลังกันเนาะเลัเป็นไดไหมนสมาชิกใหม่ว่า ้มันเข่ากันมีบกันโฟัันไ้คือวินี่ยังไ่นีเนาะไินมอเตอร์ไซค์กนไวิงโบมอเตอร์ไซค์อันนี้เสือข้างนอกไองวะเป็นไพี่นนองอีกบังังเงยเงยคือมยังกาะเ็นออกคาสงอาเสียงเนาะอปตอปตฮู้ยุบเสียนอกมัใตอนไซนอกมยังเกาะ น้องใต้กินอะไรน้องใต้อันนี้น้องมิ้วนิ้วกับมาเลยคัมแบ็คซื้อคือเดียวกันกับลูกสาวเขาเลยพี่น้องเลยน้องนิ้วอ่าอันนี้ทั้งอายุพันน้องขนาดที่อันนี้ทั้งน้องฟ้าน้องฟ้าเนาะไปทำการบริษีคนเนาะกินงานพี่น้องเลยยังคือเก้าอยู่ว่าอยู่ในอยู่สูงยังสองคนยังสองคนก็ว่าประจำยึ่ฐานเนาะจะสำรองไว้เนาะ เดินทางไปก็อาจจะมดมือใช่เวลามดมือนาเนาะเดี๋ยว่ามือแล้วไปกลับเดี๋ยวคับากพอถึงไปประมาณสองถึงตัวสองสามึ่งสามชั่วโมงันฝนโปรต๊ะพันฝนโปรต๊ะแ้่าเลยแลทางเปื่อยไปเลยนี่เนะทังปเลยจะเลพาคนาแบบกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะก็เป็นคาพขุ่นแต่ใช้เวลาคนเติบโ่น้ำพ่อยนี่ครับ ไปได้อ้ายโดขั้นใหม่เนาะใส่ดีใส่มวลรถคดขั้นใหม่นี่ว่าสุกวันแล้วใชใ่ได้ประมาณสองอาทิตย์สองสอง,สองที่สองหมดเงินสาวสี่ลาดต้องจบปั๊บเครื่องในบอกเครื่องในปั๊บโมวสีตายแล้วก็สูตรมัมเสีตายน้ำมันบริสอา ใช่เนี่เป็นใสน้ำมันเลยน้ำมันบอดีเนาะมันบอมแม่น้ำมันบอดีเลยมันเป็นคือคือของเกาหลีตัวนี้มันเป็นตัวท็อปของเกาหลีเนาะเลยแล้วชุดปั๊มชุดหัวสีมันต้องน้ำมันเที่ยวว่าบูพ่นยังเลยอิลี่อิลอนะจ้าแล้มันน้อยหนึ่งก็พอได้มื่งหน้ามันข้างล่าสุดมันไปส่งเกตเซโปนกคุณไปตายอยู่เซธมอว์เซ็ตคอรลอยครัรักรับรอรักเครื่องนี้ได้เกล่แม่นแลนรถเป็นปกตินี่ ฟุดแล้วเลยบูมีสัญญาณบบยอย่างเลยรับองเลยเนาะแ,แต่ก็เอาลงคันกู้ไพ่เก่าขึ้นไปลาบมากโอ้โหแน่นเลยที่คุณไปแมนลาบตั้งแต่โมงมังแรงผู้ชมมุมกลางคืนทอดสวรรค์ปล่อยถูมาแล้วมากับมมแปงีงอันนี้ฮะก็ออกจากอู่ได้อีกแต่มาคร,รับนบั่นครับคิเตัวนี้เซโบนอีกทว่ผมมาคิเตัวนี้เอาอีกเบิดมันจิเป็นอะไรร่างเบิร์ก่อนเนาะแมนเรืนี้มันถือว่าสม ชุดหัวใจน้ำมันใหม่เปลี่ยนออกใหม่ใส่ตัวใหม่กมนแล้วหัวหนึ่งตกอยู่สามพันหาไม่น้อยหนึ่งสบขอบื้อนหนึ่งก่อเนี่นะยสามพัญหารบาทสี่หัวหมื 10, ่นกว่าแลก็รวมคาเช็คกระตกอยู่หมื่นห้าทำเงินกี่บีล้าหาสบขอบะพบอเยอะใช่ไเนาแม่มสาไปล้าเอามา,ายังหังก,กระแลนในเดือนเดียวเดือนไปป้าเขา ก็เลยนับนวมแน่แน่นอนนวมอะไรช่วยไว้สัมภาษณ์ุ๊เนาะนจะเกื่อได้เรื่อง,ง,ง,งส่ลดใส่สล่า,างมันได้ลดได้ล่างไหมเนาะแน่นมาเลยเกลือส่งใช้เวลาส่งถึงเกลือเกือบบเจ็ดมือด้ออยู่ในอูเจ็ดมื้อเลยแม่นทาและอะไรมันได้ส่งไปอีกูซุปนั่งอยูเกื่อเช็คไปยังอยู่นะดี๋ยใช้เวลามันเรยว่าห้อซึ่งมัน ก็ได้บอกว่าแต่เบื้องต้นแล้วก่อนไปซื้อว่าในการซื้อรถที่เป็นจักรซีอาร์ใหญ่ที่มีปัญหาแบบนี้ตามหลังตัดพิมงานก็เลยหู้แล้วทำกระเตียงก็เลยหู้แล้วแต่ว่าในวันนั้นก็่ทั้งครูบริจาคก็จะเห็นรถไว้เนี่ยก็เลยไปซื้อขนาดมาเลือกเอารุ่นจักรซีดีแล้วก็ไมนั่นแหละอ่าสามมาเปิดทำให้ซื้อแบบมาลุมมารวยโอ้ยเซ็ตเติมแมน มันดูดับไฟเนี่ยดีเลิศอยู่มั้งต่าแรกตายพวกยีนเนโนเสาแบบอาการเดียวกันขี่มาดีๆแต่ดับโหลดช่วงนั้นโอเคแล้ววะต้องเอาเหตุได้น่ะสูงสูบโอ้แม่คนชิงลูกแล้วน้องบอสใครแต่อยู่ละครกนโนเสาแ์อะกับขี่ลันโหลดนะเราขาจะไปส่งเอาขนาดมาหลัดไฟเบอร์ ออน,นี่ผสมคนเจ็บและแห้งหนกผสมแลวลไก่นเนี่ยเาะคนเจ็บไปหอดเจดแ่หวคนเจ็บกัคนเจ็บใส่ออกซิออกซิกับเบิดบน,นี้ลดกระต่ายลดกระต่ายไก่ของเบิเร์ดลดเลยวิย่งเอ้าโอ้โหอโมันบุคคลมันมุมมียังเตือนเลยเดย็มันแบบเป็นค่ับเลยอยอ้าวจะแม่เหตุสงนี้แต่เดียวกีฬากัส่งคนเจี๊บกันกันอีกเป็นไก่เลคือตอนนี้การขึ คือมาเซตัวเนี่ยก็ลังรถเอารถออกมาจากอู่เนาะนี่ลองเบิ้งบันนอแลงไกลลองเบิ้งนอแลงไกลเลยอ่าสนชบนโครงการอีกหนึงเนาะมันก็ถือว่ามันใหม่เหมือนกันสองแล้วปั้มก็ใหม่โมชีดก็ใหม่ก็ถือว่ามี่จะระวังเรื่องดราม่นเนาะนี่ใส่ใส่ได้แต่พอต่อท่อเนี่ยอต่เท่านั้นใส่แต่ปั้มตัวท่อปั้มบืนเนี่ยหมดเลยไดบืนออนไลน์เพื่อการเพื่อตัวมเนาะใชหม พอรอรอโกแล้วก็บั๊มลักสองแปมเนี่ยออกไปี่กัแต่เวใส่เวสพอออกไปสุดนั้นใส่น้ำมันมันแปดแสนแหลนมาได้หอดคนละคกดับเด็เทมมวดน้ำมันแปดแสนเป่งดิมมันมันมีน่ะขีคุยน่ะเต็มเลยบริษัทมในกระทรวงเนาะเวลาเติมอย่างเ่นไทยเพิ่เติมเด้ก็ไปเลย ก็ที่นี่ย่างแน่ละอย่านมันเป็นโป้อเดโอยู่ในทังใหญ่เขาเขาโป้งโอ้ช่สบายในถังใหญ่เขาทำเจ็บครับมันก็ลายอะไรแนว้องต้องเลือกจะน้ำต้มทีแบบมากมายแน่เนาะเป็นั้มเหมือนโซอ้้มรักโอ้ความรัดขนาดใหญ่ใช่ไหมมันก็มันนาหัวมันหัวสีมละเอียดน้อยหนึ่งใช่น้อยกว่าเซนโมเขาอีกหูมันน่ะมันละลายห โอ้ยบ่หวานหรอกน้อยแม่งมีไงยังบริบูรณ์มันน้อยแน่เลยเลยผมมันเป็นฝุ่นละเอียดนี่ฝุ่นละเอียดละเอียดกว่ารถพวกกระบะกระบะยังเป็นฝุ่นแบบเป็นยาวๆเพราะมันแบบเป็นฝุ่นลงมาเลยเป็นละอองลงมาเลยของมันอะนั้นมันก็เลยมันตางก็เลยโอ้จะแมีเกดเศษจะได้ป่ กัเไน่ด้รูรได้เนาะยังยบริเห็นกันกับบเตียตมอกนยังไ่ได้ปบปกันเลยคแน่ามาเป็นไรแน่เนาะว่ามีเหตุการนี้อย่างมากเป็นกันโอ,อลมคุยกันอางะรู้ว่าอ่าสอมแป้งไมเบิดไปแล้วเศ้าก็ลากเศรล้านปลายเศรล้านปลายสองข้างข้งแรกมันปั๊มแป้งแล้วขี่แล้วต่อมาข้อสี่ดกว่านักขนมน คือว่ารถดีเนาะแม่บ้านละกันรถเสือกเลยสายด่วนตรงนั้น,นเนาะแม่อ่มามัเป็นแบบนี้โอ้มันก็ยังลำบ,บากอยู่นะเนาะเราเอาไปหไ<ม>ับเสียดีว่านักๆกอย่างนู้อันตรายโอ้มันเสีดด่วนแบบพอขาบาดตายเสียดจะเด้อผมมียางของกระตดกแบบกำลังขาดเลือดพลยังเนาะกำลังมี้เนาะเสียดละลายเสียดละลาย ออกซมีบางเดียวใส่เปนจนเบิร์อซีงบางบางไงนั่นเรามีปัญหาเรื่องบ่อเปิดอกซีเบอร์นี้บอหอดว่าหอดจะเสียมวงเบิดบางอกซีเต็มลองเบิทดสอบเบิรงบาดนี้เนาะลองแรนเบิง่ไอสองร้อยกว่าสองรอกิโลเนาะสองร้อยสองกว่ากิโลพท่น้่อ้ยบาเรประมาณ ไปรับเราสามร้อยมานุไปับหสี่ร้อยไปสบายสมวิงไปครับแต่ทางดีทางโอเคทางดีทางตรงอย่างเดียวเลยแต่ว่าการใส่ก็ใครกลัวรถคนเก่าร้ายอยู่เนาะใครกลัวนิ่มกว่านิ่มกว่าสบายกว่าเย็นกว่าเนาะเย็นแหมเปิดได้สบาย ข้าวมาแล้วบ้านนี้กินอะไรเนาะข้าวขี้นกก็อร่อยคน้าเฮ้น้ำตกมันกินเฟร์เขาเส้าเรียบร้อยเนาะข้าเส้าฮะข้าเส้าขากินอะไรบ้าอกกินเลยนะกวยผักค่อยเป็นค่อก็สจลเศครข้าเส้าผัดกตรงนี้วันนี้กินยังตรงนี้ข้าวผัด นานดูปลอพี่นะนเยเนาะแต่วาใรเกิรร่อยพี่น้องเลยร่อในทีมงานนอยสุดในทีมงานเลยอายุสิบสองปีเป็นวสิบสามสพี่นอนมออะไรครับเาหมอสามมอสามไ่เ็นการยาบรรสักสางดีพี่นอนจิใจร่อยเนาะครับพี่าวชิ้นหนามตอนกันเอยก็เยไข่รอยนะคนไข่สย ก็ได้ไข่ร้ายเท่าน้่ขากินไปทำลุงทำลุงวันนี้ไดไข่หนึองเดียวเได้ไข่หานหน่อยแปลกวะขอขอยักข้างแหกเลยเห็นสั่กไข่ไข่ห่านเทสาน้องๆทั้งทีมงานากินขาวกินนาก่อนคอยว่ากันเนาะเอาเส้นทางผักเทียงพอดีเนาะไซเวากระบุญกัม่น

โอเคบาทนี้พี่น้องเลยเนาะ,ะว่าเรียบร้อยบาทนี้พี่น้องเลยเนาะเหลือมากอิ่มไวัย <laughs> ไปอิ่มแล้วเดินทางห้าบาทนี้น<ป>้องนิวได้อิ่มปะไปบาทนี้พี่น้องเลยเนาะนทางเบาิจันทร์บรรจัยครับเข้าก่อนอ <laughs> ขอให้ฝนบมตกะละทางกับพ่อเนาะ,ะเป็นไปบ่ได้หรอกบมตกเนี่ยขนาดมากมือนักกับปู่ตุ้งแต่เมืองพีนเช่ถมวกมืดขึ้นเลยแ,แม,จม่จำสวรรค์ทับเลย<ๆ>กินข้าวอยู่ทางแบงเซโนพี่น้อง,งเอ,<ๆ>อ๋อเนาะตอนนี้คิวใหม่เพิกำลังสถานที่เนาะกอทเอเซเว่นกำลังจนะเปิดใหม่อีกพี่น้องเลย เนาะควางควางทางเวไปมาจะเล่นเนาะนี่ยังไงฝากขาดขาดแคลบาดเนาะนี่ยังไงยังแกิะตยังมีเนาะโอ้โหพ่อมอเขตพ้อมอเขตเตียงกุญแจกระเป๋าพยาบาลทางนาโดยพอนั่งของหยาบหรือว่าพอับใส่สังคมเต็มที่เต็มที่เลยบไปเนาะเรียบร้อย ไปเรื่องกระหังก็แล้วไปได้สินังลังบารเนาะไปได้สินังลังไอ้พวกบอจันท์มันนางลังนะบอจันทร์ก็ขอนางไม่นางครับวะจะจะใครจะเขตอะไรใส่งานมาหนี่ัพพอร์ตซบหาอุ้ยหาซบเตียงนี่เลยเจ้าพลเจ็บอยู่สองหาซบตะบอนเลยแม่หาซบพลขันนี้หาซบได้พี่น้องคือว่าบโบเลี่ยงปฏิบัติเลยเพราะว่าจะหูก้านไหนอาไปเลย โอเคเนาะไปซะพี okay, okay. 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 ่น้องเลยเดินทางเนาะไปขึ huh. okay. ้นรถบาตนี้พี่น้องทึบอัดเลยทึบใช้เจ้าสินั่งนั่งหลังบ่ใช้เจ้านั่งตัวข้างหลังได้คอยนั่งตัวพี่น้องเลยอาตามเอาตามความสามารถเลยทึบได้ใช้ขออนุญาตเด้อฮะนี่ก็นั่งได้บ่ นอนก็ได้บ่บ่นอ้อนนี่คือเดี๋่วเขาเนียงเลี้ยงกันอยู่นี่ก็ได้หานุกได้เลยบุญเลยบ่อันนี้แด้ควอมยังวางบ่จะนั่งกันอันนี้ทั้งกันนายจะเป็นทั้งญาติเนาะของคนป่วยคนเจ็บพี่น้องนั่งกันนี่พี่นเราเอาหิริมากกันน้องน้ำเพิ่มมาปึ๊บหนึ่งหัวเล้าอีกเนาะนั่งอยู่นี่ก็ได้ยิ่งร่ะอะไรอยู่ เปียงนอนพันเะ่พราได้ว่งสำขันไปว่านอนลอยนะครัมันกะนั่งไล่โยกจะ่าคุ้มๆเลบุประมาทนะเนาะม่านว่านอกพันช็อกพันยังน้ำทงน้ำทางนี่ยังว่าพันมีการช่วยหรือเบองต้นเนะก็เลื่อนหาอ้ายทั้งอ้ายเพ็นไหมกันไว้ไปหน่อยการโยกแก้แย่แก่ประทัดเนาะ ไกลได้ป่านี้พี่น้องกเดินทางเดิ้ยาวียอก็สีฮอตหน่อยดียนี่ก็บายแล้วพี่น้องเลยบายแล้วตูเนาไ่เจเหรอเขาออกแบบีเฉยๆกได้ไขประตเปิดช่องข้างก็ได้น้อ้่ะางนั้นจะเปิดได้ของเธอืก็ได้ไขกระตูฮนพราะว่านี่ร้อนอีกระบาด มูไพลไข้ไพลจะไข้สันมือไลไขไพลจะไข้สันบาทเลยฮะไว้ยอมหลับใจน้องนิวอะไรพี่น้อะเนาะน้องหน่อยวันนี้เจ้าปราชญบอสแบบเคยพ่อแบบแต่ว่าเคสที่แบบนักนักคือเคสแบบชสมองออกเลย เทศหนึ alors, look, dead, ่งท okay, so, uh, okay, uh, oh, ี right. ่ยิ Dal ้มเขาไปได้ต้นหูข no. oh. uh ้อใต้เนี่ยเทศเดียวที่เขาไปได้เลยใกล้ไปได้เลยมันเป็นยังน้องคือแผลไปได้ตาละดุลหน่ออ๋อตาละดุลตาดูนลิ้นเสียกออกเขาเลยผป็นภามันดักเทศเท้าย่านเนาะไปบ้าเโมบูกล้าเกาไปเ้องนาะมันสยองวัยงานมันยังขอระยะมันคือผีนะพี่น้องเนาะแบบแล้วยืดเหล็กแขนเรากางออกก็เทศนี่ย เยอะี่เดินค่ะอ๋อก็เลยน้องทอยเลยตอนนั้นเนาะไว้ตอนนั้นเป็นอะไรพี่นละครไปยผัดเรื่องร่วมสมองสมองออกในน่องเราโมย่านตอนนี้เนาะเพราะพอมพอมฮุบเนาะท่านเป็นอะไรตัวเองอายุ13ปีน้องคนก็ได้นอนแก้วนอนลุกแจงแห้งหมดเวลาซบมันปินเองเวลาหอยนี่เสื้อไป้เลยแต่พวกเขากำลังเก็บเที่แบบซบมะลินเอง แหม่รดออกถ้าุดจักมันเราเหยียบรถจักมันก็ตายยเราเขียนังอรเขนาเนยลาหรรถักออกเลยโซกรบินมันบินไปตามไปวาเสียใช่ไหมหรือมนเปเวลาอะไรตอนไปเก็บนะเวลาจะมงกึงนโองตายเลยเก็บตั้งแต่เจ็ดโมงเก้าโมงแล้วบ่ไปยอมพักราะว่าต้องในอู่เราลงมา cái hoa bưởi thì cụm, kiểu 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 น้องแกเว่ยดนามตัวยอมหับก็นนังแล้อ้เย็บตัวนีเนาะรูปแบบยังแต่บอท่านไปเก็บคอขาดเท่านั้นยังเก็บคอขาดในบริเก็บอ่อบริเวณไม่ได้เก็บสมองเลยพวกแขนขายังยังบ่เคยบ่แขนขาเก็บมาเมื่อไรยังแต่บริข้คอขาดเก็บคอขาดในเอายังบริเออเออว่าเคณเดียวที่เงียมซบเลยบ ก็เยอุบัติเหตุทีหุ่นแห้งแบบเละเลอยอย่างนี้เ่าอืมอไ้กพงหองมองว่าจะลองใ้คอนเทนต์วะเงอยโอ้เย็นดีพี่น้องเลยนะแอร์พ่นกด้จอดเลยเออนม่ก็สาดช่างดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนนั่งล่างจยร้อนอยู่ไปนอะเนาะมีมีกดมีอย่างไรแต่รงล่างเลยทีมีบอเย็นพก่ร่องเลยว่าเบ้าพิษอ่าย่างนี้บ้บอกมอีเนาะใอ้ยซือยังไงกันนะือยังไงยังงไปเว่าถามเบ้าเบ้าเป็นย่างอื่ช้างง้างไม้หามเบ้าอย่างล้มพกปิแต่สพาแต่สมามอกทากไปสััาเลือกเบ้าอรเรืองีนะกติมันบ่คอยดอก ไปพได้พได้มีคำว่าว่าบยิษันอนในเวลาแรนทางไกลเเดนลบกัแล้วแม่นมีทุกเรื่องม่ได้หาจทกเรื่องเลยลงปกติลบเลยนาี้แต่ว่าตอนเก็บซพเขาจุดทูบนะเนาะแน่ต้องได้ข้อบบห่างใกล้เขามันเวลาจิตมันออกแล้วมันกับบเปเนของเขามันจะเป็นคนอื่นมันองห่างใกล้ให้เกียรติเขาสัเกียรติซ้

รู้อะไรนะครับเรีซบสิพอชิเปียนง่ายๆมันเปลี่ยนยากสำหรเบิังก็ใช้งานแต่ไปกลายเป็นยากแู้เห็นนะคือยากเรียนแขนก็คือแข้งอก็ได้ท่านฟอสเขาบอกเขาธรรมดาเดาไปเป็ดเหยียบสบายหนึ่งมาเวลาซบสได้หลายวันก็แบบเห็ดเลยแบบเราต้องบอกกินคือคือว่าแห้งกว่าเข่ามันมันเจอะไปแบบนั้นเลยแล้วบอกเขาครอบเขาสิ เพราะอะไรเนาะเพราะอะไรเนี่ยตรนี้น่ะเพป่นให้เมียนมันเป็นให้เมียนแบบง่ายๆซบที่แบบเน่าเลยแล้วบางทีกินไม่ต้องปวดหัวเนาะมันจะเป็นแบบนั้นไปมัเลยเสื่อมในแบบนั้นไเลยอันนี้ไอ้เราจะรอประสบการณ์เนาะการทำงานทางเงินกู้ภัยเป็นอยไรเนาะแต่ว่าก็ยอมรับคืออย่างนั้นนะแคเป็นอีกทางอาชีพหนึ่งเนาะที่ว่าไอ้เราจะทำงานกับน้องชุดจอด ทำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องเัยทางทั้งกายและใจและเวลาเนักกว่ารู้เท่โอเคทราบพี่น้องเลยทั้งกระบุญกาสิได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนเนาะตัดลิปต่อไปก็คืออยู่ที่เซโอลพี่น้องเลยเนาะทางนอัปเดตการเดินทางแล้วครที่เขากินน้ำทางไอ้เพิ่เนาะเดินทางขึ้นไปทำกันใส่เวลาอีกประมาณสองหรือสามชั่วโมงเนาะขอทางการพี่น้องเลย เอาใช่เดินทางปลอดภัยเนาะวันนี้เนาะสำเนาเนาะพ่อกันอยู่บนลายพี่น้องเลยเนาะกันน้องน้ากันพี่น้องเลย้องกรขับรถะบงก่อนบาดทีเนาะเดินทาง่งไปสวัสดีเด้อทุกคนเด้อสวัสดีสวัสดีมัคูรสกุสวัสดีพี่น้องาวน้อนเนาะไปี่ข้ก็ติดตามคลิปของบุญสารวัย์กทีมงานบัูรุสกคล าเป็นกำลังแรงใจขึ้เก่าได้พี่น้องเด้อเนาะกลังเดินทางขึ้นไปกับหน่วยกูไพ่กุมารเวทีกรุงเทศเนาะครั้งแรกเนาะเดินทางแรกที่ออกเขตน้ำพึ่นได้ีดิราคารถรถคันนี้คันแรกเลยเนาะขั้นแที่ว่าได้ออกเขตน้ำพึ่นพี่น้องเลยระกาแปลงไปแล้วบดซาวกราดพี่น้องเลยเนาะอย่างพี่น้องเลยติดตามกันเนาะรถออกมาจากศูนย์ใหม่เป็นแปลงมากเลยเนะเดินทางไกลระยะ สองร้อยกว่ากิโลไปกับประมาณ4ี่ร้อยกว่ากิโลสีเป็นแบบไรรับโซนกันพี่นแนคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณคุณเอฟซีประตกทานเด้อสบายดีละสวัสด,สสดีพี่น้องบาย